สวัสดีเด้อพี่น้อง FC ลุงอา ลุงอาป้าน้าบ่าวทุกคู่ทุกคน เอาอาพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนผู้ติดตามลาวสามัคคี มื้อวานนี้เดินดีนี่พี่น้องลาวสามัคคีวันที่ 29 สุดลาวสามัคคีได้ห้ารูดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาติดตามก็สิโชคดีแน่เนาะ เนาะพี่น้อง ดอกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่หลุดเดินให้สุดเหยียบสุดพี่น้อง มาหลุดอยู่สุดท้ายหมู่คือลาวสตาร์ VIP เอามื้อนี้สิเป็นตัวใดมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งวันที่ 29 ที่ผ่านมาก่อนเป็นตัวใดแน่ ลาวสามัคคีเขารูด 1 พี่น้องได้ 14 ลาวอาเซียนเขารูด 0 ได้ 09 ลาวสามัคคี VIP เขารูด 7 ได้ 37 ได้ 73 กับ 27 ได้สองเด้งพี่น้อง 7 7 ตัวเดียว ลาว VIP เขารูด 6 พี่น้องได้ 76 ลาวสตาร์หลุดไป เขาจักรูดพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้ารูดเนาะพี่น้องเนาะ ดีใจนำพี่น้องอยู่เด้อ ผู้ใดเขารูดก็ได้ ได้ค่าปลาทู ค่าหมู ค่าไก่ก็ดีใจนำพี่น้อง เอามาเบิ่ง บ่ว่าหลายใหญ่ห่าง มาเบิ่งต่องวดเลยพี่น้อง ต่อมื้อ ต่อมื้อ มันต่องวดนั่นละ ต่อมื้อ ของวันที่ 30 บาดนี้ เป็นตัวใด มาลุ้นกันพี่น้อง มาลุ้นมาเอามารวยกันเด้อพี่น้องเด้อ เขามารวยกัน เขามารวยกัน ลาวสามัคคี จับคู่ สามัคคีวันที่ 30 สิงหา 2567 จับคู่ 03 03 34 34 39 39 39 แล้วก็วิ่ง วิ่ง 39 39 วิ่ง 39 วิ่ง 39 วิ่งกลม 39 รอง 34 รอง 03 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 9 ครับคู่ มานี่กะ ลาวอาเซียน อาเซียน จับคู่ ตัวใดเนาะบัดตัวเก่ง จับคู่ 90 90 98 98 91 วิ่ง วิ่ง 91 91 วิ่ง กลม 91 รอง 98 รอง 90 คู่วิ่ง คู่วิ่ง เด่น เด่น 9 รอง 1 ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี โอเค VIP จับคู่ จับคู่ไอสามัคคี VIP จับคู่ 6 65 69 65 69 68 วิ่ง 69 วิ่ง 69 65 รอง 68 รอง คู่วิ่งเด่น 9 รอง 6 ลาวสามัคคี VIP แล้วลาว VIP บาดนี้ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ 34 34 34 89 89 34 89 97 วิ่ง วิ่ง 9 7 วิ่ง 9 7 9 7วิ่ง กลม 9 7 รอง 8 9 3 4 คู่เด่น คู่วิ่งเด่น 9 รอง 7 ลาวสตาร์ สตาร์ VIP VIP จับคู่ 94 41 97 วิ่ง วิ่ง 41 41 กลม 41 รอง 94 รอง 97 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 1 กลุ่มพี่น้องกลุ่ม เขามากลุ่มหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อยากรวยหลายอย่าง รวยเลขหุ้น กลุ่ม บวก 66 9 3 8 9 3 8 9 แม่นบ่ล่ะโอ้ย ผิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่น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  ผิดแล้วผิดแล้ว เอาไหมเอาไหมเอาพี่ บวก 66 9 3 4 9 8 2 2 3 8นี่จังแมนพี่น้อง ไล่ เอาให้พี่กันเดี๋ยวซื้อนะ พี่น้องไผเข้ามาแล้วก็อย่าลืม แคปหน้าจอเด้ออย่าลืมบอกส่งบอกหมู่ ทั้งไลน์ทั้งกลุ่มอ่ะ เขาฟรีเขาฟรีเขามาเลยเขามาเลย มาเบิ่งกันหลายๆเลขหุ้นเลขรายวันเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีวันที่30มื้อแลงนี่ล่ะพี่น้อง 2 ทุ่มครึ่ง ที่30สิงหาคม2567ก็จับคู่03 34 39วิ่ง39กลม39ร่อง03ร่อง34คู่วิ่งเด่น3ร่อง9แล้วอาเซียน90 98 91วิ่ง91กลม91ร่อง90ร่อง98คู่วิ่งเด่น9ร่อง1แล้วสามัคคี VIP 65 69 68วิ่ง69กลม69ร่อง65ร่อง68คู่วิ่งเด่น9ร่อง6 ลาว VIP 34 8 89 97 วิ่ง 97 กลม 97 รอง 34 89 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 7 ลาวสตาร์ VIP 94 41 97 วิ่ง 41 กลม 41 รอง 94 รอง 97 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 1 เอา ผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคหมานกันทุกคนทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พี่น้องทุกคู่ทุกคนอยู่สุขสบาย ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข อย่ามีโรคมีภัย พ้อกันใหม่สุดต่อไปพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี